สวัสดีครับ มาพบกับ ลุงบุญพาชมกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ ก็เป็นเวลาเย็นๆนะครับพาเพื่อนๆมา ทำการขุด หลุมนะครับขุดหลุม เพื่อเตรียมการปลูกมะละกอนะครับ ก็วันนี้ลุงบุญก็ปลูก ก็ขุดได้ประมาณสัก สามร่องนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ครับก็ ตอนเช้าก็มา ทำการ ดายหญ้าบนร่องนะครับ ก็เสร็จไปหกร่อง ทำอยู่สองสามวันนะครับ เสร็จ ก็เรียกว่าเสร็จ พร้อมที่จะขุดหลุมนะครับวันนี้ก็ได้มาทำการขุดนะครับ ก็ได้ไปสองร่องกว่าๆเนี่ยนะครับ คิดว่าจะ ขุดได้ได้สักสามร่องวันนี้ไม่ แน่ใจว่าจะขุดได้หรือเปล่าครับ ขุดไม่ไม่ ร่องหลุมก็ไม่โตนะครับ นี่ครับ ขุดแค่ พอที่จะได้ใส่ปุ๋ยคอกได้นะครับ พอที่จะใส่ปุ๋ยคอกได้ นี่ครับก็ลุงบุญก็จะ ปลูกแบบสลับฟันปลานะครับปลูกแบบสลับฟันปลา จะวาง แป๊บน้ำไว้ตรงกลางนะครับ จะวางแป๊บน้ำไว้ตรงกลางรอบนี้จะไม่ออกไป ข้างร่องนะครับจะไม่ออกไปข้างร่อง จะปลูกสลับฟันปลาไว้ บนร่องนะครับ แล้วก็จะวางแป๊บน้ำไว้ตรงกลาง เมื่อให้น้ำก็จะ ได้โดนได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ขุดได้สองร่อง กับอีกครึ่ง นะครับนี่ครับ ส่วนวิธีการปลูกนะครับ ลุงบุญก็ได้เพาะเมล็ดพันธุ์เอาไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่แน่ใจ ว่าจะปลูกแบบ ต้นกล้าหรือว่าจะใช้เมล็ดนะครับ ตอนนี้ที่ลุงบุญเพาะต้นกล้าก็เริ่มหอกแล้วนะครับ แต่ถ้า เนี่ยหอกไม่ทันก็จะต้องใช้เมล็ดมาหยอดในหลุมนะครับ แต่ลุงบุญ ก็คิดว่าน่าจะใช้ เมล็ดมาหยอดก่อนนะครับ ส่วนที่เพาะชำเป็นต้นกล้าไว้ก็อาจจะไว้ซ่อม ถ้าเกิด ต้นไหนเขาไม่สมบูรณ์นะครับ ก็อย่างไรแล้วเพื่อนๆก็ช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าจะใช้เมล็ด ปลูกหรือว่าจะใช้ต้นกล้านะครับ นี่ครับก็ยังเหลือร่องนี้อีกครึ่งนะครับยังเหลืออีกครึ่ง ก็ขุดมาได้ ถึงร่องแล้วนะครับ ร่องที่หนึ่งนี่นะครับร่องที่สอง แล้วก็ร่องที่สาม ที่มีจอบ ปักอยู่นะครับอ่าที่มีจอบปักอยู่นะครับร่องที่สามก็ขุดเสร็จแล้วนะครับหนึ่งร่องสองร่อง แล้วก็เป็นร่องที่สามร่องนี้นะครับ ก็ กำลังเข้าสู่ร่องที่สามได้ครึ่งท่อน วันนี้ก็นู่นครับ ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ก็ลุงบุญก็ คิดว่า จะทำไป เรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับวันนี้ เพราะว่าเป็นเวลาเย็นแล้วนะครับ ก็ คิดว่าจะปลูกไปได้สักสามร่องนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก สามร้อย ต้นคงจะได้นะครับประมาณสักสามร้อยต้นหรือว่าสามร้อยกว่าๆนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับก็จะปลูกไปไม่หมดนะครับเว้นไว้ อาจจะปลูกข้าวโพดก็ได้นะครับ อาจจะปลูกข้าวโพดก็ได้แต่ตอนนี้ ต้องเตรียมหลุม มะละกอให้เสร็จก่อนนะครับเตรียมหลุมมะละกอให้เสร็จก่อน วิธีการขุดก็ไม่ยากนะครับ การขุดก็ไม่ยาก ก็ อาจจะมี ต้นมะละกอเก่าๆอยู่นะครับนี่ครับเป็น รากมะละกอนะครับ นี่ครับ ขุดไม่ไม่ลึกนะครับ ไม่ลึก ก็แค่พอที่จะ เอาเมล็ดมา หว่านลงไปได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะปลูกแบบเมล็ดก่อนนะครับ เพื่อนๆว่าดีหรือเปล่า ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับ ส่วนที่เป็นต้นกล้าก็น่าจะไว้ สำหรับซ่อม หรือว่าจะปลูกแบบต้นกล้าก็เดี๋ยวลอง ลุงบุญก็ ต้องดู โอกาสก่อนนะครับว่า ฝนจะตกอย่างไรหรือว่า เขาจะห่อขึ้นมาดีอย่างไรนะครับ อ่าก็เพื่อนๆก็ช่วยกัน คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็ไม่ห่างเยอะนะครับ ปลูกไม่ห่างนะครับ ประมาณ หนึ่งเมตรเมตรกว่าๆนะครับประมาณเมตรห้าสิบ ต่อต้นนะครับ เพราะว่าลุงบุญ ปลูกเอาแต่ระหว่างกลางร่องนะครับระยะห่าง ระหว่างแถวก็เยอะนะครับ ประมาณสัก สี่เมตรห้าเมตรระหว่างแถว ก็เลยเน้น สลับพันปลาไม่ต้องห่างเยอะนะครับ เดี๋ยวเมื่อเขาติดแล้วนะครับติดต้น อาจจะมีการเอ็นต้นนะครับ อาจจะมีการเอ็นต้น ก่อนที่เขาจะ ให้ดอกนะครับอาจจะมีการเอ็นต้น ก็จะเอ็นต้นออก ออกข้างนะครับอาจจะเอ็นต้นออกข้าง ก็ก็จะ เว้นระยะห่างกันเอาไว้นะครับ ลุงบุญคิดว่าจะต้อง ทำการเอ็นต้น เพื่อให้ ระหว่างต้นนะครับเขาเอ็นออกนะครับระยะห่างก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็คือการปลูกแบบ สลับพันธุ์ปลานะครับ ปลูกมะละกอแบบสลับพันธุ์ปลาบนท้องร่องเดียวกันนะครับไม่ได้ปลูกเป็นแถวเดียวนะครับ ถ้าปลูกเป็นแถวเดียวเราก็จะอาจจะ ขาดต้นไปนะครับเพราะว่าหนึ่งร่อง ก็ความกว้างก็ประมาณสามเมตร ก็ถ้า เกิดปลูกร่องเดียวก็จะเสียต้นไปเยอะนะครับก็เลยปลูกสลับพันธุ์ปลากันไปนะครับ การให้น้ำก็ตั้งแป๊บตรงกลางนะครับก็จะได้น้ำอย่างสมบูรณ์นะครับ การให้ปุ๋ยอะไรก็จะสะดวกนะครับ นี่เป็นการปลูกแบบสลับพันธุ์ปลานะครับ แต่จะปลูกแบบ ต้นกล้าหรือว่าเมล็ดนั้นเดี๋ยวลุงบุญจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชม กันอีกนะครับ อย่างไรแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าจะปลูก แบบเมล็ดหรือว่าจะปลูกแบบ ต้นกล้านะครับหรือว่าจะปลูกทั้งสองแบบ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะแนะนำลุงบุญมาได้นะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอฝากเพื่อนๆมาขุด หลุมมะละกอ แบบสลับพันธุ์ปลานะครับ ก็ คงจะมีไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ มาขุด หลุมมะละกอแบบสลับพันธุ์ปลานะครับอยู่บนท้องร่องที่มีความกว้างประมาณสามเมตร ส่วนระยะห่างระหว่างร่องนะครับระหว่างร่องก็ประมาณ ห้าเมตรถึงหกเมตรนะครับ ก็ ถือว่ากว้างเยอะนะครับ ก็เลยทำการปลูกแบบสลับพันธุ์ปลาในร่องเดียวกันนะครับ ก็ยังเหลืออีกประมาณ ครึ่งร่องนะครับใกล้จะเสร็จแล้วร่องที่สามนะครับก็ทำไปเรื่อยๆวันนี้นะครับ ครับก็อย่างไรแล้วก็ขอกำลังแรงใจนะครับจากเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่วยกัน เป็นกำลังใจให้กับลุงบุญนะครับ คนเกษตรนะครับ ติดดินลงแปลงจริงๆนะครับ ก็ขอกำลังใจครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำคัญคอมเมนต์แนะนำขั้นเข้ามานะครับพูดคุยกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขออวยพรเพื่อนๆนะครับจงโชคดี มีแต่ความสุขกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ